อนเลยว่า รักชนกเนาะไม่ใช่รักชนกนะรักชนกโอเครักพ่อโอเค มาถามตรงกันนะ คือเราก็อยากรู้ ว่าท่านประชุมเดือนละ4 ครั้งเนี่ยท่านรับเงินเดือนเท่าไหร่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละคนเนี่ยผมเข้าใจว่า500,000ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้ามากกว่านั้นก็ตอบเลยดีกว่าไม่ต้องแบบว่าทำเอกสาร นะประธานศาลรัฐธรรมนูญได้เงินเดือนเท่าไหร่ นะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่มีอยู่อีก8ท่านเนี่ยได้เงินเดือนเท่าไหร่อันที่1อันที่2เงินประจำตำแหน่งเท่าไหร่ อันที่3ค่าพาหนะและค่ารับรองเท่าไหร่ นะแล้วเมื่อจบรายการแล้วเนี่ยมีของแถมให้ตอนจบด้วยไหมเช่นเมื่อท่านเกษียณ ผมเข้าใจว่ามีโบนัส ให้อีกก้อนหนึ่งถ้าไม่มีก็ปฏิเสธได้แต่ถ้ามีช่วยบอกด้วย อันที่สองอันนี้ท่านต้องทำเป็นเอกสาร ตั้งแต่มีศาลรัฐธรรมนูญมาตั้งแต่ปี 2542 หรือถ้าผมจำไม่ผิด นะเฉพาะส่วนที่จ่ายให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยที่เป็นก้อนรวมทั้งหมดเนี่ย เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าศาลเขาทำงานด้วยความเข้มแข็งยุบพรรคนั้นยุบพรรคนี้เยอะแยะตะแปะนี่มันคุ้มราคาหรือเปล่าขอบพระคุณ